สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสด งานนิทรรศการครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
วันนี้ถือเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่ง ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิศววัฒนะ
นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการและทรงเปิดนิทรรศการรัชกาลที่ 9 ในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2553 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
โดยมีพวกเราทั้ง 6 คนรับหน้าที่บรรยายในวันนี้ค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรประภัสสรปริญชาญกลค่ะ
ผมนายสุรพงษ์เกียรติพงษาครับ
ดิฉันนางสาวกนิกาแสงทอง ประจำจุดถ่ายทอดที่ 2 สำนักหอสมุดค่ะ
ผมนายฉัตรชัยมุ่งธัญญา
รองศาสตราจารย์ดรกุลธิดาธรรมวิพัฒน์ค่ะ
ผมนายวิสาถนอมทรัพย์ ประจำจุดถ่ายทอดสดที่ 1 อาคารวิศววัฒนะครับ
ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอนำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศพิธีการค่ะ ในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวิศววัฒนะทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการของมหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยและทรงเปิดนิทรรศการรัชกาลที่ 9 ค่ะ
มหาวิทยาลัยได้จัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี แห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัย ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2520 โทษนะครับ 2553 นะครับ โดยมีวัตถุประสงค์และแนวทางในการจัดงานดังต่อไปนี้ครับ
การเปิดอาคารเรียนและวิจัยทางวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นอาคารที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจิมแผ่นศิลาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2548 บัดนี้อาคารดังกล่าวได้ดำเนินการก่อตั้ง แล้วเสร็จและสมเด็จพระเทพ
ขณะนี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาตรง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง มายังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ทรงเปิดอาคารวิศววัฒนะ ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานวิชาการ และทรงเปิดนิทรรศการรัชกาลที่ 9 ในโอกาสครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
เมื่อรถยนต์พระที่นั่งถึงมหาวิทยาลัยนะครับคณะผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขณะนี้คณะผู้บริหารนะคะก็ได้ทูลเกล้าถวายมาลัยข้อพระกรนะคะรวมทั้งนักศึกษาดีเด่นที่ได้รับคัดเลือกค่ะให้มาเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการทูลเกล้าถวายมาลัยข้อพระกรค่ะ
ขณะนี้ ขณะนี้ทรงพระราชดำเนินนะครับจะไปประทับยังพระราชอาสน์ภายในพระพาพิธีนะครับโดยมีคณะผู้บริหารมหาลัยตามเสด็จอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะก็มีท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะท่านดร.ทองฉัตร หงส์ลดารมนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ไกรวุฒิเกียรติโกมลค่ะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ครับหลังจากประทับพระราชอาสน์นะครับผู้แทนมหาลัยจะทูลเกล้าถวายสูจิบัตรและก็หนังสือที่ระลึก50 ปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ขณะนี้ผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีถวายสูจิบัตร หนังสือที่ระลึก50 ปีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
รองศาสตราจารย์ ดร.ไกรวุฒิ เกติโกมล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี กราบบังคมทูลเบิก
ค่ะเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ได้ถวายสูจิบัตรนะคะในงานครบรอบนิทรรศการ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม วันที่ 30 วันที่ 31 มีนาคม จนกระทั่งถึงวันที่ 1 เมษายน 2553 เลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขณะนี้นะคะท่านดร.ทองฉัตร หงส์ลดารมท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
เบิกนายไกรวุฒิเกียรติโกมล
กราบบังคมทูลรายงานและเบิกท่านอธิการบดีคือท่านรองศาสตราจารย์ดร.ไกรวุฒิเกียรติโกมลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ถวายรายงาน ตามที่ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จ พระราชดำเนิน
ขึ้น
เพื่อทรงเปิด
ถวายรายงานค่ะ
อาคารวิศววัฒนะ ทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการและทรงเปิดนิทรรศการรัชกาลที่ 9 ในโอกาสครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเพื่อทราบฝ่าละอองพระบาทต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ลำดับต่อไปนะคะก็เป็นการเบิกตัวท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะท่านรองศาสตราจารย์ดร.ไกรวุฒิเกียรติโกมลนะคะกราบบังคมทูลเบิกผู้มีอุปการะคุณค่ะ
ขอพระราชทาน กราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายไกรวุฒิเกียรติโกมล อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายรายงานโดยสังเขปดังนี้ ปีพ.ศ. 2548 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เสด็จพระราชดำเนินทรงเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ กลุ่มอาคารเรียนและวิจัยทางวิศวกรรมศาสตร์ และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดหอบรรณสารสนเทศ บัดนี้ กลุ่มอาคารเรียนและวิจัยทางวิศวกรรมศาสตร์ ได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อ อาคารวิศววัฒนะ นอกจากนี้ ในปีพ.ศ. 2551 มหาวิทยาลัยได้พัฒนาหอบรรณสารสนเทศ โดยขยายพื้นที่เพื่อจัดทำนิทรรศการ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ประกอบกับในโอกาสที่ มหาวิทยาลัยได้ก่อตั้งครบ 50 ปี จึงจัดนิทรรศการ เกี่ยวกับความเป็นมาของมหาวิทยาลัย และนิทรรศการภายใต้ แต่ละกลุ่มงานหลัก ที่เป็นการดำเนินงาน และเป็นความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย ประกอบด้วยโครงการหลวง โครงการตามพระราชดำริ ที่มหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมดำเนินการ มหาวิทยาลัยกับชุมชนและสังคม นวัตกรรมการเรียนรู้และการสร้างนวัตกร และผลงานวิจัยที่โดดเด่นของมหาวิทยาลัย ตลอดจนกิจกรรมสนับสนุนวิชาการอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ ในวโรกาสนี้ มหาวิทยาลัยขอกราบบังคมทูลเสด็จ ทรงเปิดอาคารวิศววัฒนะ ทอดพระเนตรนิทรรศการวิชาการ และมหาวิทยาลัยขอกราบบังคมทูลเสด็จ ทรงเปิดนิทรรศการรัชกาลที่ 9 ณ สำนักหอสมุด บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูล เบิกผู้มีอุปการะคุณ ต่อมหาวิทยาลัย เข้าเฝ้า รับพระราชทานเข็มที่ระลึกต่อไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ไม่ตรงใช่
ค่ะก็ระหว่างนี้นะคะก็เป็นการ หลังจากที่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีท่านรองศาสตราจารย์ดรไกรวุฒิเกียรติโกมลได้กราบบังคมทูลเบิกผู้มีอุปการะคุณกับมหาวิทยาลัยเพื่อเข้าเฝ้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็มีผู้มีอุปการะคุณกับมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า 40 ท่านเลยนะคะที่เข้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกค่ะ
ครับผม
ก็มีทั้งท่านคณาจารย์ในมหาวิทยาลัยของเราเองนะคะจากทางสมาคมนักศึกษาเก่านะคะแล้วก็ยังมีตัวแทนนักธุรกิจนะคะ
ครับผม จาก นักธุรกิจและก็ภาคเอกชนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ภาคราชการที่มีอุปการะคุณต่อมหาวิทยาลัยเข้าเฝ้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าแต่ละท่านนะคะถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณนะคะเนื่องจากว่าแต่ละท่านเนี่ยนะคะได้ มอบนะคะในส่วนของเงินตรงนี้นะคะเพื่อเป็นกองทุนในการพัฒนา งานวิจัย
พัฒนามหาวิทยาลัย
ต่างๆของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเราค่ะ
นะครับ ครับรวมทั้งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ จำนวนวันนี้นะคะเรียกว่า กว่า 40 รายเลยทีเดียวนะคะที่ท่านรองศาสตราจารย์ดรไกรวุฒิเกียรติโกมลท่านอธิการบดีเบิกผู้มีอุปการะคุณกับมหาวิทยาลัยเพื่อเข้าเฝ้ารับพระราชทานเข็มที่ระลึกค่ะ ปิดท้ายด้วยท่านอาจารย์สุชาติเพริศพริ้งค่ะท่านที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
ขณะนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเสด็จไปทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายอาคารวิศววัฒนะ
ค่ะภายหลังจากที่วงดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์เรียบร้อยแล้วนะคะทางทีมผู้บรรยายจะให้รายละเอียดต่างๆค่ะเกี่ยวกับอาคารวิศววัฒนะซึ่งถือเป็นอาคารปฏิบัติการทางวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเราค่ะ
ครับ อาคารวิศววัฒนะนะครับเป็นนามที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับมีความหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความเจริญทั้งปวงอาคารวิศววัฒนะเป็นกลุ่มอาคารที่ก่อสร้างขึ้นเพื่อรองรับการเรียนการสอนการวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ขณะนี้สมเด็จพระเทพนะครับทรงเสด็จไปภายในอาคารวิศววัฒนะนะครับ
ค่ะโดยมีท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะคอย เดินตามนะคะเพื่อบรรยายข้อมูลรายละเอียดนะคะทั้งนี้นะคะอาคารวิศววัฒนะนี้นะคะออกแบบโดยยึดหลักอาคารนิสัยดีค่ะซึ่งเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีเอกลักษณ์และนิเวศวิทยาค่ะทั้งนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการครบรอบ 50 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยด้วยค่ะภายในงานนะคะแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆดังนี้ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มโครงการหลวงนะครับ โครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งมหาวิทยาลัยได้มีส่วนร่วมในโครงการต่างๆ มาเป็นระยะเวลาถึง 3 ทศวรรษ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 นะ ถึง 2525 นะครับผม เป็นต้นมาได้แก่โรงงาน หลวงสำเร็จรูปโครงการไอทีหลังเขานะครับ มูลนิธิโครงการหลวง จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2552 ได้พัฒนาระบบ ชั้นข้อมูล การทำงานของมจธ.นะครับ เพื่อโครงการหลวงและโครงการพระราชดำริครับ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มโครงการมหาวิทยาลัยกับชุมชนนะครับมีผลงานชีสนมแพะทุ่งครุแล้วก็การวิจัยเพื่อหาวิธีฟื้นฟูป่าชายเลนครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังเป็นกลุ่ม 5 ทศวรรษผลงานวิจัยและนวัตกรรมมจธ.นำเสนอในโซนย่อย 4 โซนค่ะเรามีธีมของงานดังนี้ค่ะ
สากลสร้างนวัตกรรมครับ
กลุ่มนวัตกรรมการเรียนรู้และการสร้างนวัตกรนะครับผม ประกอบด้วยโครงการ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนดรุณสิกขาลัย โครงการแจ็กซ่ากรีนสคูล มจธ.กับความร่วมมือภาคอุตสาหกรรม ศูนย์การเรียนรู้พึ่งพาตนเองวิชาภาษาอังกฤษและ Edutainment Room นะครับ
ค่ะแล้วก็กลุ่มไบโอบริกด้วยนะคะขณะนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินนะคะเพื่อทอดพระเนตรนะคะเกี่ยวกับโครงการหลวงโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมจธ.ของเราค่ะก็ได้ดำเนินงานตรงนี้นะคะมาเป็นเวลา 3 ทศวรรษตามรอยพระราชดำริค่ะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 นะคะเป็นโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปค่ะ 2538 ค่ะโครงการ IT หลังเขาค่ะ 2550 โครงการแม่ฮ่องสอน IT วัลเล่ค่ะ 2542 ค่ะมูลนิธิโครงการหลวงนะคะ 2543 ค่ะโครงการ IT เพื่อสนับสนุนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจังหวัดน่านค่ะ 2543 นะคะ โครงการภูฟ้าพัฒนาจังหวัดน่านค่ะ ต่อมานะคะ ในปี 2546 โรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ถัดมานะคะในปี 2547 ค่ะ เป็นโครงการสอนเสริมเพื่อปรับพื้นฐานการศึกษา นักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะสำหรับในปี 2547 นั้นทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมโครงการเพื่อฟื้นฟูผู้ประสบธรณีพิบัติภัยสึนามิด้วยค่ะ ส่วนปี 2548 นะคะ เป็นโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นธุรกันดารหรือไทยเลิศค่ะ 2548 นะคะ เป็นโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์เพื่อผู้พิการผู้ต้องขังและผู้ป่วยโรคเรื้อนค่ะ 2549 ค่ะ เป็นโครงการเพื่อสนับสนุนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ 2552 นะคะ ทางมหาวิทยาลัยได้จัดทำฐานข้อมูลการถือครอง และการใช้ประโยชน์ที่ดินของเกษตรกรตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เพื่อการตัดสินใจและวางแผนการจัดการปัญหาผลผลิตข้าวไม่เพียงพอต่อความต้องการผู้บริโภคค่ะ ส่วนปี 2552 นะคะ มหาวิทยาลัยได้จัดทำระบบชั้นข้อมูลการทำงานของมจธ.เพื่อโครงการหลวงและโครงการตามพระราชดำริค่ะ
ครับสำหรับโครงการหลวงอาหารสำเร็จรูปนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้ใช้จุดแข็งของมหาวิทยาลัยในการออกแบบพัฒนากระบวนการผลิตแล้วก็เทคนิควิศวกรรมการพัฒนาคนในโรงงานตลอดจนการพัฒนาและก็วางระบบการบริหารจัดการการผลิตคุณภาพการพัฒนาการรวมกลุ่มเกษตรนะครับ
โครงการ IT หลังเขานะครับ 2550 โครงการแม่ฮ่องสอน IT Valley นะครับ พัฒนาการแห่งความสำเร็จในการทำงานระยะ 14 ปี โดยใช้จุดแข็งของมหาวิทยาลัยทางด้าน IT เพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคนะครับในการเข้าถึงแหล่งความรู้และข้อมูลต่างๆ เพื่อการพัฒนาธุรกิจและอาชีพทางด้าน IT ในพื้นที่ครับ
ค่ะ โดยมีนะคะ ขณะนี้นะคะท่านเสด็จประทับอยู่ที่บูธของกลุ่มโครงการหลวง โครงการตามพระราชดำรินะคะ และมหาวิทยาลัยกับชุมชนค่ะ โดยท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะคะ ท่านอธิการบดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ไกรวุฒิเกียรติโกมล ท่านอดีตอธิการบดีนะคะ ท่านดร.กฤษณพงศ์กีรติกรค่ะ ท่านที่ปรึกษามหาวิทยาลัยนะคะ รวมทั้งคณะผู้บริหาร คณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษานะคะ ร่วมรับเสด็จนะคะ และรวมทั้ง ร่วมบรรยายให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการหลวงค่ะ ในส่วนของโครงการหลวงนะคะ ทางมจธ.ของเราค่ะ ได้นำองค์ความรู้บูรณาการความสามารถ ด้านพลังงาน วิศวกรรม และสิ่งแวดล้อมค่ะ เพื่อเกษตรกรรมนะคะ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทั้ง 38 แห่งค่ะ ภายใต้ 6 โปรแกรมนะคะ คือโปรแกรมเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวและวิศวกรรมอาหาร โปรแกรมด้านพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน โปรแกรมเทคโนโลยีระบบโรงเรือนเพื่อการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ โปรแกรมวิศวกรรมเพื่องานเกษตรกรรม โปรแกรมบริการเทคนิควิชาการ และโปรแกรมฐานข้อมูลวิศวกรรมพลังงานและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับขณะนี้ทรงทอดพระเนตรโครงการภูฟ้าพัฒนาที่จังหวัดน่านนะครับเป็นโครงการที่สนับสนุนโครงการภูฟ้าพัฒนาด้านพลังงานหมุนเวียนนะครับเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อพัฒนาอาชีพคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมตลอดจนจัดทำระบบฐานข้อมูลเศรษฐกิจสังคมสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อการจัดการการใช้ประโยชน์ดินและน้ำสำหรับเกษตรกรในโครงการทุกครอบครัวนะครับ
ค่ะโครงการนี้นะคะสำหรับโครงการภูฟ้าพัฒนาจังหวัดน่านนะคะทางมจธ.ของเราค่ะก็ได้เข้าไปร่วมกับโครงการนี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 แล้วค่ะก็ตอนนี้นะคะท่านอดีตอธิการบดีท่านดร.กฤษณพงศ์กีรติกรค่ะก็ได้ถวายรายงานสรุปโดยย่อนะคะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับได้ไปร่วมในการพัฒนานะครับอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ สมเด็จพระเทพนะครับท่านทรง ดูโครงการ IT หลังเขา 2550 โครงการแม่ฮ่องสอน IT วันเล่นะครับพัฒนาการสร้างความสำเร็จในระยะการทำงาน 40 11 14 ปีนะครับโดยใช้จุดแข็งของมหาวิทยาลัยทางด้าน IT เพื่อโอกาสและความเสมอภาคนะครับในการเข้าถึงความรู้และข้อมูลต่างๆนะครับเพื่อการพัฒนาธุรกิจอาชีพทางด้าน IT ครับ
ค่ะโดยมีคณะสงฆ์นะคะแล้วก็สามเณรค่ะได้ ถวายรายงานนะคะสำหรับโครงการ IT เพื่อสนับสนุนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจังหวัดน่านนะคะโดยที่เด็กและเยาวชนกลุ่มนี้นะคะเป็นเด็กและเยาวชนที่บิดามารดาผู้ปกครองเนี่ยมีฐานะยากจนมากเลยค่ะไม่มีเงินซื้อเครื่องแบบนักเรียนและอุปกรณ์การศึกษาส่งให้บวชเป็นสามเณรค่ะโดยที่อยู่บวชนะคะแล้วก็ศึกษาที่โรงเรียนในอำเภอบ่อเกลือและอำเภอเฉลิมพระเกียรติ 28 โรงเรียน 3 สาขาค่ะโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาสามเณรในพระราชานุเคราะห์ประมาณ 1,400 รูป 12 โรงเรียนนะคะเป็นเยาวชนกลุ่มตกขอบค่ะโดยส่งให้บวชเป็นสามเณรเรียนสายสามัญและพุทธศาสนานะคะโดยที่มีแนวทางว่าถ้าไม่สึกจะเป็นผู้สืบทอดศาสนาแต่ถ้าสึกก็จะเป็นพลเมืองที่ดีค่ะนอกจากนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรียังใช้จุดแข็งของพระราชดำริด้านไอทีพัฒนากระบวนการคิดกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะก็ได้ เสด็จประทับนะคะอยู่ที่บูธนะคะของส่วนกลุ่มโครงการหลวงโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตน์ค่ะ เป็นการสรุป 3 ทศวรรษตามรอยพระราชดำรินะคะนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2525 เป็นต้นมานะคะจนถึงพุทธศักราช 2552 และจนถึงปัจจุบันค่ะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะได้มีส่วนร่วมมาตลอด 3 ทศวรรษหรือ 30 ปีตามรอยพระราชดำริค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานหลวงสำเร็จรูปโครงการไอทีหลังเขามูลนิธิโครงการหลวงโครงการไอทีเพื่อสนับสนุนแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจังหวัดน่านโครงการภูฟ้าพัฒนาโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวจังหวัดฉะเชิงเทราโครงการสอนเสริมเพื่อปรับพื้นฐานการศึกษานักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโครงการเพื่อฟื้นฟูผู้ประสบธรณีพิบัติภัยสึนามิโครงการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นทุรกันดารค่ะ นอกจากนี้ยังมีโครงการตามพระราชดำริเพื่อผู้พิการผู้ต้องขังและผู้ป่วยโรคเรื้อนด้วยค่ะ
ครับขณะนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับทรงทอดพระเนตรนิทรรศการของโรงเรียนมัธยมพระราชทานนายาวนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
เป็นโครงการสอนเสริมเพื่อปรับพื้นฐานการศึกษานักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งในระหว่างปี พ.ศ. 2547 ถึงปัจจุบัน